ทางคุณหมอสมศักดิ์ อรรฆศิลป์อธิบดีกรมการแพทย์ได้แถลงข่าวตอบคำถามว่าตอนนี้ มีผู้ป่วยบางคนที่ไม่มีอาการแล้วก็ให้กลับบ้านไปหลังผ่านไป เจ็ดถึงสิบ วัน ตรงนี้คืออะไรยังไงกันแน่คือหายป่วยแล้วแล้วก็นับอยู่ในยอดของคนที่หายป่วยหรือว่ายังไงคุณหมอบอกว่าคุณต้องกลับไปรักษาตัวแบบ Home Isolation จะมีคุณหมอติดตามอาการผ่านระบบ Telemedicine และมีอาหารส่งให้สามมื้อผู้ป่วยไม่ต้องออกไปไหนคุณอยู่ที่บ้านประเด็นที่เราต้องทำแบบนี้คือเราพยายามจะรับผู้ติดเชื้อรายใหม่ซึ่งมีปริมาณเชื้อมากกว่าคนที่อยู่โรงพยาบาลมา เจ็ดถึงสิบ วันแล้วพูดง่ายๆว่าคนที่อยู่โรงพยาบาลมาสิบวันเนี่ยคุณได้รับการรักษาที่แทบจะหายแล้วเพราะฉะนั้นคุณไปรักษาต่อไปกักตัวต่อแบบ Home Isolation จะได้เอาเตียงตรงนี้ไปรับผู้ป่วยที่หนักกว่าสีเหลืองสีแดงเข้ามารักษาแทนครับนอกจากนี้ครับคุณหมอสมศักดิ์ได้พูดถึงประเด็นแนวทางปฏิบัติการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ว่าจะเข้าระบบ Home Isolation Community Isolation ถ้าคุณเอา Antigen Test Kit หรือว่า เอ ที เค มาตรวจแล้วพบว่าขึ้นสองขีดคือผลเป็นบวก ให้เรียกว่าผู้ติดเชื้อเข้าข่าย และสามารถขอรับยาเพื่อเข้า Home Isolation กักตัวที่บ้านได้ทันที แต่ถ้าคุณเป็น Community Isolation คือบ้านคุณไม่สะดวก คุณจะต้องไปกักตัวรวมกับคนอื่นทำได้ทันทีแต่ ต้องมีการเซ็นยินยอมเพื่อเข้ารับการรักษาแล้วต้องไปตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เพิ่มเติมฮะนี่คือล่าสุดอ้าวผมทิ้งท้ายด้วยจุดตรวจโควิดแบบ เอ ที เค ของกทมเริ่มเจ็ดสิงหาคมนี้ใครอยากจะไปตรวจที่ไหนเดี๋ยวเอาภาพขึ้นมาได้เลยนะครับ The Standard Now เราทำไว้หกจุดตรวจโควิดแบบ เอ ที เค มีที่ไหนบ้างครับคร่าวๆในช่วงท้าย ลานกีฬาพัดสองถนนพระรามหกเขตราชเทวีศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษา ศูนย์สร้างสุขทุกวัยสวนลุมพินีใต้สะพานพระรามแปดและตลาดบางแคภิรมย์เขตบางแคทุกๆที่เวลาไม่พร้อมกันนะครับบางที่เริ่มหกโมงครึ่งบางที่เริ่มเจ็ดบางที่หกบางที่แปด เซฟภาพนี้เอาไว้ เข้าไปดูในแฟนเพจ Facebook ของ The Standard ก็ได้ครับ